สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปอคู Khunchiang ชื่อเล่นชื่อน้องสแตมป์ครับ อยู่ชั้น ป.2 ทับ 3 เลขที่ 9 ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านภาษาไทยหน้าที่ 19 กันนะครับ ไหล่ หอ รอ ไอ ไหล ไหล ไม้เอก ไหล่ เต็ม ตอ เอะ มอ เต็ม ตะโกน ตอ อะ ตะ กอ โอนอ โกน ประชุม ปรอ อะ ปะ ชอ อุ ชุ ชุ มอ ชุม ถล่ม ถอ อะ ถะ หอ รอ โอ มอ หลม หลม ไม้เอก หล่ม ปางช้าง ปอ อา ปา ปางอ ปาง ชอ อา ชา ชางอ ชัง ชัง ไม้เอก ชั่ง ชัง ไม้โท ช้าง ขบวน ขอ อะ ขะ บอ อัว นอ บวน ไถ ถอ ไอ ไถ เอา ออ เอา เอา แวะ วอ แอะ แวะ แก้ กอ แอ แก แก ไม้เอก แก่ แก ไม้โท แก้ เพี้ย พอ เอีย เพี้ย ห่าง หอ อางอ หาง หาง ไม้เอก ห่าง นาน นอ อานอ นาน มาก มอ อากอ มาก ดิ้น ดอ อิ ดิ ดิ นอ ดิน ดิน ไม้เอก ดิ่น ดิน ไม้โท ดิ้น คิด คอ อิ ขิ ขิ ดอ คิด ถีบ ถอ อี บอ ถีบ คุย คอ อุยอ คุย ซุย ซอ อุยอ ซุย ซุย ไม้โท ซุย ลูก รอ อู กอ ลูก แรง รอ แอ แร แรงอ แรง เคย คอ เอยอ เคย เลย รอ เอยอ เลย ฝั่ง ฝอ อะ งอ ฝัง ฝัง ไม้เอก ฝั่ง เลือก รอ เอือ กอ เลือก คอ คัน คอ อะ นอ คัน สวัสดีครับ